วันนี้อยู่กับผมบาสดำทักครับ อ้าววัยรุ่น
ครับผมสวัสดีครับ
มาจากไหนครับเนี่ย
มาจากบ้านครับ วันนี้มาเบิกค่าแรง
โอ้
เดี๋ยวจะไปออกงานต่อ ออกงานอยู่สุรินทร์ เอฟ ซี อยู่สุรินทร์ก็ตามมานะครับ บ้านหนองแรด
อยู่ทีมอยู่ทีมงานไหนนี่ครับ
ฮะ อยู่ทุกทีมงานเลยครับ
โอ้เสียต่อได้สังกัด
ตรงไหน ตรงไหนได้เงินก็ตรงนั้นก็ ไปช่วยเขานิดๆหน่อยๆครับ
วันนี้มาทำไมครับที่โทรหนึ่งครับ
วันนี้มาเบิกค่าแรงครับ
อ๋อ
เบิกค่าแรงที่ไปขนเหล็กวันนั้น
โอ้เมื่อวานสงสัยไปอยู่กับตาตุงมาหรือเปล่าเนี่ย
นั่นแหละ <laughs> ไปล้างรถ เมื่อวานไปล้างรถให้เจตุงมา
อืม ครับ
ก่อนหน้านั้นก็นอนอยู่นี่แหละ นอน นอนอยู่ที่นี่แหละ ตอน ย่างหมูย่างอะไรกินกัน
วันนี้ช่วยล้างสมลายหน่อยเด้อ
วันนี้คงล้างไม่ได้หรอกครับ ออกงาน
อ๋อไม่ว่างวะ
ไม่ว่างออกงานอยู่สุรินทร์
ครับ
ไปตั้งเครื่องเสียง
อ๋อ โอ้ไปวันนี้เลยนะ
ไปวันนี้เลยแหละ
อ๋
ประมาณสายๆเดี๋ยวเขามารับ
อ ครับ นี่ก็ยังไม่ได้ล้างรถเลยนะครับ จะสายแล้วครับ คนขับไม่มาสักที โอ้โห สงสัยน่าจะกินข้าวกินปลาอยู่ นะครับ เลยยังไม่มา นี่ผมก็ทำความสะอาดช่วงล่างเราแล้วนะครับ ก็ยังอยู่ที่อาณาจักรโทหนึ่งเหมือนเดิมนะครับ ยังไม่ได้ไปไหนเลย ตั้งแต่เช้า
ครับ
สำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ ไว้เจอกันคลิปหน้านะครับ บ๊ายบาย